สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อ้อมชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับวัสดุชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าสำคัญมากสำคัญแบบไม่มีไซส์ไหนไม่ใช้อ้อมกล้าพูดอย่างนี้เลย ตั้งแต่งานสเกลใหญ่แบบอาคารสูงหลายชั้นคอนโดหลายร้อยยูนิตก็ต้องใช้เขาหรืองานสเกลเล็กแบบทำครัวปูนสร้างบ่อปลาทำพื้นใกล้ๆตัวทุกคนอันนี้ก็ต้องใช้เขาอ้อมพาทุกคนมาบุกโรงงานไม้แบบกันค่ะทุกคนเข้าไปดูกัน นี่เลยนี่คือตัวอย่างไม้แบบค่ะทุกคนจริงๆแล้วคือหน้าที่หลักของไม้แบบเนี่ยเขามีไว้สำหรับการหล่อปูนหล่อคอนกรีตอะไรแบบนี้เนาะทุกคนคะคือการที่เราจะทำให้ปูนหรือว่าคอนกรีตเนี่ยเขาขึ้นรูปมาเป็นเสาหรือเป็นคานอย่างที่เราต้องการเนี่ยมันต้องใช้แบบหล่อเนาะเราก็ต้องประกอบแบบหล่อขึ้นมาเทปูนลงไปรอปูนแห้งแล้วเราก็ค่อยแกะแบบออกเราก็จะได้แบบได้เสาทรงนี้ได้คานทรงนี้ได้ปูนออกมาเป็นรูปทรงต่างๆอย่างที่เราต้องการอย่างโครงสร้างเนี้ยค่ะทุกคนอันเนี้ยอ้อมอะมาเยี่ยมเยือนไซต์เนี้ยตั้งแต่ตอนที่เขายังมีแค่เสานะอ้อมอะคือเห็นตอนที่เขาหล่อเสาต้นเนี้ยขึ้นมากับตาอ้อมเลยเพราะว่าอ้อมเข้าไปวันนั้นพอดีทุกคนตอนนี้แบบใหญ่โตเป็นโรงงานไม้แบบพลาสติกไปแล้วอะเดี๋ยวเราขอเขาเข้าไปดูลายผลิตข้างในกัน ทุกคนเมื่อกี้พี่เอ็กซ์อะคือเขาเล่าให้อ้อมฟังแบบหมดเปลือกทุกอย่างเล่าลายการผลิตทั้งหมดแต่อ้อมจะบอกว่าเราอาจจะเข้าไปถ่ายกันลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นความลับในการผลิตของเขานะคะเดี๋ยวอ้อมจะอาสาเล่าให้ทุกคนฟังเองแล้วกันคือไม้แบบอะค่ะทุกคนมันมีให้เลือกทั้งหมดสามวัสดุด้วยกันวัสดุแรกก็คือแบบไม้แบบไม้ที่เราเรียกกันว่าไม้อัดฟิล์มดำอันนี้น้ำหนักเบาราคาถูกถ้าเกิดเป็นแบบกันน้ำอะเราสามารถใช้เขาซ้ำได้ประมาณยี่สิบครั้งแต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่กันน้ำก็ใช้ซ้ำได้ประมาณ สองถึงหก ครั้งแล้วเขาก็จะเสื่อมสภาพไปตามธรรมชาติของไม้ แบบที่สองก็คือแบบเหล็กค่ะทุกคนแบบเหล็กนี่แข็งแรงทนทาน แต่ว่าน้ำหนักเยอะแล้วก็ราคาแพง เพราะฉะนั้นสเกลที่เขาใช้กันก็คือจะเป็นสเกลแบบการก่อสร้างอาคารสูงมากๆคอนโดแบบใหญ่มากๆอะไรเงี้ยมันถึงจะคุ้ม Developer โครงการเขาก็จะซื้อเก็บไว้ใช้กัน ส่วนแบบที่สามก็คือแบบที่เรามาบุกโรงงานเขาเป็นแบบไม้แบบพลาสติกนะคะทุกคนอ้อมเพิ่งได้ความรู้จากพี่เอ็กซ์สดๆร้อนๆเลย คือเขาเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นตรงกลางระหว่างไม้กับเหล็กเพราะว่าเขามีน้ำหนักเบาเหมือนไม้ค่ะทุกคนแต่ว่าแข็งแรง แข็งแรงมากสามารถใช้ได้แบบเป็นร้อยร้อยครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาราคาต่อครั้งไปเทียบกับแบบเหล็กอะคือมันถูกกว่ากันแบบมากโขเลย ความแข็งแรงความทนทานการใช้ซ้ำเนี่ยไม่ได้ต่างจากแบบเหล็กเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่อ้อมเพิ่งได้ทราบมา แต่ว่าราคาถูกกว่าแบบเหล็กถ้าเอาไปเทียบกันนี่ก็คือถูกกว่าเยอะเลยค่ะทุกคนทีนี้ ถ้าเกิดเป็น developer โครงการหรือว่าบริษัทรับเหมารายใหญ่ๆเงี้ยจะซื้อเก็บไว้ใช้ก็คุ้ม หรือว่าถ้าเกิดใครแบบงานสเกลเล็กๆ จะเช่าเอาก็คุ้มก็จะดีกว่าแบบไม้นิดนึงคือเราไม่ต้องไปนั่งตัดอะไรแบบนี้ หรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็น่าจะยิ่งคุ้มไปกันใหญ่ แต่ถ้าถามว่าซื้อยังไงประกอบยังไง ทุกคนเอาทีละอย่างนะคะ ถ้าซื้อยังไงอันนี้ติดต่อ ไลน์ แอดเขาไปได้เลย at sign Son of Wood หรือว่าจะติดต่อทาง Facebook หรือโทรติดต่อเขาก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครกำลังแบบ blank blank ไม่รู้แบบไม่รู้จักไม้แบบพลาสติกเลย อยากได้คำแนะนำหรือว่าคำแนะนำที่แบบจะให้โปรเจกต์เราจบเร็วขึ้น เสร็จไวขึ้น ทุกคนคะที่ Son of Wood นะคะ เข้ามาที่ออฟฟิศเขาเขาจะมีทีมวิศวะคอยให้คำปรึกษาทุกคนอยู่อ่ะแต่ส่วนประกอบยังไงทุกคนวันนี้อ้อมต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวอ้อมจะลาไปด้วยภาพสาธิตการประกอบไม้แบบพลาสติกให้ทุกคนดูกันนะคะ วันนี้อ้อมไปแล้วค่ะทุกคน